คำเตือน ข้อมูลทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ สำหรับผู้ที่มีความสนใจแนวทางลอตเตอรี่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
แม่หญิงบารมีพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 30 กันยายน คลิปนี้ก็มีแนวทางที่ FC ขอมาอย่างแนวทางของหวยแมงปอ เลขเด็ดม้าเร็ว อาจารย์วิก 888 เลขดังวัดป่า แนวทางชุดเต็มของผีเสื้อเทวดาให้โชค และก็มีแนวทางเลขลับเฉพาะสายทหารด้วยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูแนวทางเด็ดๆ ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะคะ เริ่มต้นกันกับแนวทางหวยแมงปอ เป็นแนวทางที่มี FC ขอมาค่ะ แอดมินเพิ่งเอามาลงเป็นงวดแรกนะคะ 1 ตุลาคม หวยแมงปอ ให้แนวทางมา 2 ชุด แนวทางชุดเต็มจะมีเลข 3 ตัวบน 602 703 738 936 937 กับ 925 เลข 2 ตัวมี 02 03 07 25 27 28 36 37 กับ 38 ตัวเน้นก็จะเป็นตัวที่เจ้าของข้อมูลกาดอกจันมาให้ค่ะ จะมีเลข 602 703 937 กับ 925 และเลข 02 03 25 27 กับ 37 สำหรับอีกชุดใบสีฟ้าจะเป็นแนวทางเลขชุดสรุปพิเศษ จะให้เด่น 2 เด่น 0 กับเด่น 3 ให้ฟัน 0 ค่ะ เลข 2 ตัวให้ 02 03 25 27 37 กับ 38 เลข 3 ตัวจะมี 602 กับ 937 ชุดรวยเม็ดเดียวให้ 602 นะคะ แนวทางชุดใบสีฟ้าก็เป็นชุดเน้นที่คัดมาจากแนวทางชุดเต็มที่อยู่ทางฝั่งซ้ายมือเลยค่ะสำหรับเลข 02 07 37 กับ 38 ก็ตรงกันเลยกับแนวทางเลขซองของอาจารย์สันเพชรค่ะ งวดนี้มาลุ้นกันว่าหวยแมงปอจะมาไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ถัดไปจะเป็นแนวทางของอาจารย์วิก แนวทางของอาจารย์วิกแอดมินก็เคยนำมาลงนะคะ แต่ว่าช่วงหลังๆนี้แอดมินไม่ค่อยเห็นแนวทางของอาจารย์ก็เลยไม่ได้นำมาลงให้ค่ะสำหรับงวดนี้ได้แนวทางมาแล้วก็เลยเอามาฝาก FC ทุกท่านนะคะ 1 ตุลาคม เลขขนมไทย อาจารย์วิกให้ 3 ตัวชุดเดียว เลข 984 2 ตัวจะมีเลข 98 94 84 แล้วก็ 04 ตัวเลขของอาจารย์ก็สวยเหมือนกันนะคะงวดนี้ ซึ่งเลข 98 กับ 94 ก็จะตรงกันเลยกับเลขกระสอบเงินกระสอบทองฝั่งเพชรค่ะ และเลข 94 84 กับ 04 ก็จะตรงกันกับแอดใต้ฟ้าเลยนะคะ มาลุ้นกันว่าเลขของอาจารย์วิกจะมาในงวดนี้ไหม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ถัดมาจะเป็นแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชค ที่ก่อนหน้านี้แอดมินได้ลงแนวทางชุดเน้นของเขาไปแล้วใน EP ที่ 7 นะคะ ก็คือชุดนี้ค่ะ ที่ให้เลข 2 ตัวมี 83 81 89 45 32 กับ 25 สำหรับแนวทางเพิ่มเติมก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มชุดนี้นะคะ แนวทางเลขนางฟ้าจำแลงค่ะ จะมีเลข 3 ตัว 284 174 629 743 182 กับ 179 เลข 2 ตัวบนล่างมี 81 83 84 29 82 79 89 45 32 25 กับ 43 เลข 3 ตัว 174 ของผีเสื้อเทวดาให้โชค ก็คล้ายกันเลยกับเลขฝันของแอดน้ำพุ แอดน้ำพุให้ 147 นะคะ เลข 2 ตัวก็ตรงกันเลข 43 ด้วยค่ะ งวดที่แล้วแนวทางของผีเสื้อเทวดาให้โชคก็เข้าทางชุดเต็มและชุดเน้นเลยนะคะ งวดนี้จะเข้าทั้ง 2 ชุดเหมือนงวดที่แล้วไหม ก็มาลุ้นกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ต่อไปก็เป็นแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา ก่อนหน้านี้แอดมินได้ลงแนวทางของเจ๊ไลไลไปแล้ว 2 ชุดนะ จะเป็นแนวทางเลขวิ่งที่ให้ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเลข 0 แล้วก็แนวทางใบสีขาวชุดนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดมินเอามาฝากเพิ่มเติมทั้งหมด 2 ชุดนะคะ จะเป็นแนวทางใบสีแดงที่เป็นเลขดังวัดป่า แล้วก็แนวทางใบสีฟ้าใบนี้ค่ะ ใบสีแดงเลขวัดป่าโค้งสุดท้าย ให้ 3 ตัวมา 6 หาง เลข 528 529 532 316 816 กับ 916 งวดที่แล้วเลขวัดป่าให้ 2 ตัวมาด้วยค่ะ ซึ่งก็ไปเข้า 2 ตัวล่างนะคะ งวดนี้เขาไม่ได้ตัด 2 ตัวมาให้ ซึ่งถ้าเราลองตัด 2 ตัวเด่นออกมาก็จะได้เลข 28 29 32 กับ 16 นะคะ ส่วนอีกชุดที่เป็นเลขใบสีฟ้า แอดมินเคยนำมาลงเหมือนกันค่ะ ใบนี้ก็เข้าบ่อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าทุกงวดนะสำหรับงวด 1 ตุลาคม เขาให้เลข 3 ตัวจะมีเลข 507 508 631 681 691 235 กับ 295 เลข 2 ตัวจะมี 50 60 70 31 35 กับ 36 ตัวเลขก็ค่อนข้างจะดูเยอะนิดนึง เพราะว่ามีหลายชุดนะคะ เอาเป็นว่าชอบชุดไหนตามใบไหนก็ลองเอาใบนั้นไปพิจารณาดูค่ะ มาลุ้นกันว่าแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยาจะเข้าบนล่างเหมือนงวดที่แล้วไหม และถ้ามาจะมาชุดไหนนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ต่อมาก็เป็นแนวทางของเลขเด็ดม้าเร็ว งวดที่แล้วม้าเร็วก็มีผลงานนะคะ 16 กันยายนงวดที่ผ่านมาให้มา 2 ชุดนี้ ปรากฏว่าเลขเด่น 3 มาในหลัก 10 ล่าง แล้วก็มีเลข 2 ตัว 37 ที่เข้า 2 ตัวล่างตรงๆเลยค่ะ สำหรับงวดนี้ม้าเร็วก็ให้มาแล้วนะคะ 1 ตุลาคมได้ชุดนี้มาก่อนค่ะ เลขเด่นให้เด่น 7 วิ่ง 7 2 ตัวให้ 7 8 เม็ดเดียว ส่วนอีกชุดหนึ่งที่ให้เด่น 1 วิ่ง 1 2 ตัวให้ 7 1 ชุดที่ให้ 7 1 ชุดนี้จะเป็นคนละสำนักกันนะคะ เป็นม้าคนละตัวกันนะ อย่างที่เราติดตามกันมาก็จะเห็นว่าม้าเร็วจะมีหลายชุดแล้วก็มีหลายสำนัก บางงวดก็เข้าสำนักนี้ บางงวดก็เข้าอีกสำนัก ดังนั้นชอบม้าเร็วตัวไหนก็ลองเลือกกันดูค่ะ สำหรับแนวทางที่เป็นเลข 3 ตัว ถ้าได้ข้อมูลมาแล้วแอดมินก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะคะ งวดนี้ก็มาลุ้นกันว่าม้าเร็วตัวไหนใบไหนจะเข้าวินค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะ ปิดท้ายกันกับแนวทางเลขลับเฉพาะสายทหาร หลายๆท่านน่าจะรอแนวทางนี้กันอยู่นะคะ เพราะว่าเขามีผลงานดีในเกือบทุกงวดเลยค่ะ จากสถิติ 6 งวดหลังสุด มีหลุดไปแค่งวดเดียวในงวด 1 กันยายนนะคะ นอกนั้นก็มีผลงานถึง 5 งวดเลยค่ะ โดยในงวดล่าสุดงวด 16 กันยายนที่ผ่านมานี้ เลขลับเฉพาะสายทหาร ให้แนวทางเลขเด่นบนมีเลข 26 ปรากฏว่า 26 ก็มาบนเลยนะคะ ให้บนก็มาบนเลยค่ะ มาลุ้นมาตามกันต่อกับแนวทางงวด 1 ตุลาคม เลขลับเฉพาะสายทหาร ลอตเตอรี่เลขท่าน 3 ตัวชุดเดียว เลข 901 เลขเด่น 3 ตัวบน มี 901 903 905 กับ 907 2 ตัวบน มี 01 03 05 กับ 07 เลขเด่น 2 ตัวล่างจะมี 71 72 74 กับ 78 เลขสายด่วนมีเลข 901 เลข 01 09 19 กับ 71 ดูจากแนวทางก็จะเห็นว่าเลขบนเด่นมาทาง 0 เลขล่างเด่นมาทาง 7 นะคะ เลขเด่น 0 ก็ให้มาเหมือนกันหลายสำนักเลยค่ะ เลขเด่น 0 ก็ให้มาตรงกันเลยกับพี่นวลพาปลดหนี้ ตรงกันเลข 2 ตัวก็คือเลข 01 03 กับ 07 ตรงกันเลข 3 ตัวจะมีเลข 901 กับ 907 ด้วยค่ะ สำหรับเลข 03 05 07 กับ 71 ก็จะตรงกันกับเทพทันใจให้รวยทันใจ และเลข 03 71 74 กับ 78 จะไปตรงกันกับแอดนภุนะคะ เลขลับเฉพาะสายทหารจะให้แม่นอีกเหมือนงวดที่แล้วไหม ก็มาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดมินก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ